พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆไล่กุหลาบสวยมากเลย ขั้นแรกนะคะทำสวยไหม พอแก้วแก้วนะ ใหญ่เนี่ย
ติดตามด้วยเด้อ
พี่ๆน้องๆอันนี้เราเสียบอันแรกไปก่อนให้มันได้แบบเนี้ยเนี่ย แล้วเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะดอกแรก ดอกแรกก็สวยสลับใหญ่อ๋ออยู่อ้อมใหญ่ เราก็ปักไปค่ะ ปักไป ก็ใส่ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตัดออก5 ดอก สวยๆ5 ดอก
เสียบ